ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะธกส.ประกาศพร้อมจ่ายเงินชาวนาไร่ละพันจำนวน แปดจุดห้า แสนรายภายใน สาม วัน นายไพศาลหงส์ทอง รองผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่า ธนาคารมีความพร้อมที่จะจ่ายเงินโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และนาปรัง หรือโครงการไร่ละพันแก่ชาวนาตามเงื่อนไขที่ผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.และคณะรัฐมนตรี โดยยืนยันว่าธนาคารมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง และมีสภาพคล่องเพียงพอกว่า สี่หมื่น ล้านบาท สำหรับจ่ายให้เกษตรกรได้เลยโดยไม่ต้องระดมทุนเพิ่ม อย่างไรก็ตาม โครงการไร่ละพันสำหรับนาปรังจะได้รับเงินก่อนเนื่องจากมีการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว แปดจุดห้า แสนราย ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้จะรอให้กรมการข้าวเสนอขอมติจากคณะรัฐมนตรี จากนั้นกรมส่งเสริมการเกษตร จะนำรายชื่อเกษตรกรที่ลงทะเบียนและตรวจสอบเสร็จส่งมาให้ ธกส.ซึ่งธนาคารพร้อมโอนเงินเข้าบัญชีได้ภายใน สาม วันทำการหลังได้รับรายชื่อส่วนโครงการไร่ละพันสำหรับนาปี จะต้องรอการขึ้นทะเบียนและขอมติจากคณะรัฐมนตรี เช่นกัน จึงจะเริ่มจ่ายเงินได้หลังจากนั้นประมาณช่วงปลายปี ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และนาปรังแก่ชาวนา วงเงินมากกว่า สี่จุดห้า หมื่นล้านบาท โดยแบ่งเป็น โครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับนาปรังไม่เกิน สิบ ไร่ จ่ายสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมีเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร แปดจุดห้า แสนครัวเรือน ใช้เงินประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท ส่วนโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต หกสิบแปดทับหกสิบเก้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินรวม สามจุดเจ็ดเก้า หมื่นล้านบาท